ำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรดีกรีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับรองแชมป์มวยรอบใหญ่เลยครับมวยรอบ CP เงินล้านนะครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็เสี่ยก๊อฟทรายมูลเนี่ยแหละครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรให้การสนับสนุนครับ นี่ครับแล้วก็เสี่ยก๊อฟทรายมูลสนุกเกอร์นี่แกก็เป็นผู้จัดการของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทรายมูลสนุกเกอร์คลับครับที่จังหวัดยโสธรนักชกในดวงใจก็โคตรมวย
คู่นี้นะครับเดินทางมาถึงคู่รองนะครับในพิกัดน้ำหนัก 111
ตอนนี้ก็พยายามวัดกันที่แข้งยาวๆครับแข้งซ้าย
ทั้งสองค่ายเลยนะครับทั้งทรายมูลสนุกเกอร์คลับของความเชื่อถือเป็นอย่างสูงเลยทั้ง
ซ้ายไหนจะแน่กว่ากันครับมาหมดยกก่อนครับพักให้น้ำแป๊บเดียว
เดียวแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไผ่นครรวม
วันนี้มานี่โอ้ยเตี้ยกว่าเห็นเลยครับเพราะว่า
ครับไม่ใช่ใหญ่วันใหญ่คืนนะครับ ขยับเข้ามาครับแข้งซ้ายคอยเตะไว้ก่อนจับช่องพยายามประเคนอาวุธออกกันนะครับอ้าวแข้งต่อแข้งครับแล้วนี่ครับ
ซ้าย ซ้ายทั้งซ้าย ซ้ายทั้งแถบด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แดงนี่ซ้ายยโสซ้ายยโสน้ำเงินเด็กเทพเด็กเทพกรุงเทพครับเพชรนี่จะเน้นช่วงล่างครับเน้นเจ้าธีรพงศ์ครับโอ้โหประกบในประกบในยังไงครับโอ้โหสายคืนไปครับธีรพงศ์โอ้ยศอกมาด้วยดอกมาด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยถอยเลยครับว่าโดนศอกไปถึงกับต้องถอยกรูดเหมือนกันครับมังกรเพชรอ้าวฟันไปฟันไปครับชุดนี้โอ้ยงัดของแหลมเหมือนจะมีเลือดแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจุด
ของมังกรเพชรนะครับเตะซ้ายไปครับจิ้มลำตัวเตะเจาะล่าง เดือดแล้วครับพอมีเลือดเนี่ยครับเดือดครับ ชักจะมีน้ำโหเสียบไม่เสียบครับแทงมาก่อนพยายามตีคืน
ทำให้ บรรยากาศการมองเห็นนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบแต่ว่าตอนนี้ดูครับ เริ่มตั้งลำได้แล้วมังกรเพชรโอ้โห แม่พลาดไปโดนศอกอ่ะหมดยก2ครับ เสิร์ชการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดเต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีพร้อมด้วยงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่0860
ที่ใช้จังหวะ2ได้ดี
ก็ต้องเช็คระยะเพชรเตะซ้ายธีรพงษ์เตะคืนนี่ครับ
โอ้โหแต่ว่าธีรพงศ์โอ้โหดูครับแม่แกสูงใหญ่แล้วก็ไม่อ่อน
กรรมการก็เลยแยกครับ
พยายามเดินทำต่อแล้วครับต่อยหมัด 1-2 เข้าไปก่อนครับมังกรเพชร นี่ครับแม่แกขยับก้าวเข้ามาเสียบก่อนเลยครับแต่มังกรเพชรก็มีแทง
เดินทำอยู่ไปอย่าไป พลาดโดนเพิ่มละกันครับมังกรเพชรโอ้ไฟนี้นี่ธีรพงษ์อ้าวนี่ครับมาเอาคืนได้เหมือนกันมังกรเพชร
อ้าวชุดนี้ว่าทำ เอาโดนศอกว่าเป้าฟันอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับว่าตอนนี้เริ่มจะทำงานเหมือนกันครับศอกของมังกรเพชรให้น้ำแป๊บเดียวครับ
โอ้ หน้าพร้อมด้วยร้านบีชบาร์ที่ขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องขายส่งขวดละ39 บาทสนใจโทร
แต่ว่าปลายยกที่ผ่านมานี่มังกรเพชรเริ่มจะออกอาวุธได้อ้าวขวางไว้เสียบได้ครับมา
ตามลำดับครับต่อเนื่องขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายยก3นะครับเกมของมังกรเพชรครับ หมัดซ้ายมา ถากไปครับ
กันครับ ยังไม่แน่นะครับโย่โดนหมัดอ้าวขึ้นคอตัวเล็กขึ้นคอได้ตีได้ไหมมาอ้าวเด้งไปหัก
ดันดูดันนี่ครับโอ้โหดูมาตอนนี้ โอ้โหดูไม่สนแล้วครับเอ้าธีรพงษ์อยู่ไหน
ปลายยกหมดยกที่4ก่อนครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน
อดีตยอดมวยไทยอดีตยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับสอนให้ด้วยตัวเองคุณครับ
ตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับอ้าวหักเททิ้งศึกเพชรยินดีวันนี้ครับ
เตะไปครับ
แอนตาซินแหละครับเข็มละ500 บาทครับนี่จบแล้วครับหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับมันครับธีระพงษ์ ไกรศิริภพบ๊อกซิ่งยิมครับโอ้โหสูงยาวดีเหลือเกิน นี่ครับผู้ชนะของเราครับธีระพงษ์ ไกรศิริภพบ๊อกซิ่งยิมครับวันนี้ชนะคะแนนมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับแบบสนุกเลย